ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกันหลังหวยออกนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 มีนาคม พ.ศ. 2566 นะคะ ก็ไม่ทราบว่าเมื่อวาน FC ท่านใดโชคดีบ้างคะ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอแสดงความดีใจกับ FC ทุกท่านที่โชคดีนะคะ และก็เสียใจกับท่านที่ยังไม่ถูกด้วยนะคะ งวดนี้ก็จะสู้ๆ ไปด้วยกันใหม่นะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่โชคดีนะคะ งวดนี้อาจถึงคิวเราก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็สำหรับตัวแอดเองนะคะ ก็โชคดีนะคะ แอดก็ดีใจมากๆ นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ไม่ถูกนะคะ งวดนี้ก็โชคดีถูก 3 ตัวตรงนะคะ แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ที่แอดไม่ได้นำเสนอตัวเลขที่แอดได้มานะคะ เพราะว่ามันทำไม่ทันนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าไอ้คืนวันหวยออกนะคะ คืนวันหวยออก คืนวันที่ 15 นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็มีพระ เป็นหลานของแอดเองนะคะ ที่บวชเป็นพระนะคะ เพิ่งบวชใหม่นะคะ ท่านผู้ชม ตอนที่คุณพ่อแอดเสียนะคะ ทีนี้หลานก็บวชให้คุณพ่อนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ทีนี้หลานก็ไม่ได้สึกอีกเลยนะคะ ก็บวชเป็นพระต่อเลยนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ทีนี้ก็คุณพ่อก็เสียไปเดือนกว่าแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ทีนี้อยู่ๆ นะคะ พระหลาน เป็นหลานนะคะ เป็นพระหลานนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ หรือเรียกง่ายๆ ก็หลวงพี่ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ หลวงพี่ที่บวชใหม่นะคะ เป็นหลานของแอดเองนะคะ ที่บวชใหม่นะคะ ก็อยู่ๆ ก็ทักไลน์มาบอกแอดนะคะ ท่านผู้ชม บอกให้แอดซื้อตัวเลขนะคะ นี่นะคะ ที่ทักมาบอก อุ๊ย ท่านผู้ชมจะมองเห็นไหมเนาะ โอ้ย มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันย้อนแสงนะคะ นี่นะคะ ท่านผู้ชม โอ้ย สงสัยจะมองไม่เห็นแน่เลย นี่นะคะ ท่านผู้ชม อยู่ๆ พระหลานก็ทักมาบอกให้แอดซื้อนะคะ ก็ให้มาสามชุดนะคะ ชุดแรกก็มี 372 แล้วก็ 873 แล้วก็ 395 นะคะ พระหลานบอกสามชุดนะคะ ทีนี้แอดก็ถามว่าได้เลขมาจากไหนคะ ทีนี้พระหลานก็บอกว่าเป็นเลขความฝัน ไม่ต้องพูดมาก ให้ซื้อก็บอก ให้ซื้อก็ซื้อไป พระหลานบอกนะคะ บอกว่าถูกแน่ๆ นะคะ ก็ทีนี้แอดก็เลยซื้อตามดูนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ซื้อตามดูก็เลยถูก 3 ตัวตรงนะคะ 873 นะคะ ได้ 50 คูณ 50 นะคะ ท่านผู้ชม พอได้ปลดหนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวงวดนี้ก็จะไปทำบุญกับพระหลานนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ พระหลวงพี่เนาะ เรียกหลวงพี่มันจะง่ายกว่านะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าตอนที่หลานของแอดยังไม่บวชนะคะ แต่ก่อนก็เคยบอกตัวเลขถูกเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าอยู่ๆ ให้เขาบอกตัวเลขก็จะเข้านะคะ ถ้าถามเขาตัวเลขจะเคลื่อนนะคะ ท่านผู้ชม ส่วนมากไม่เข้านะคะ ถ้าไปถามนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ๆ เขาบอกเองก็เข้านะคะ เพราะว่าก็เข้าเต็มๆ นะคะ ท่านผู้ชม 873 นะคะ แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ที่แอดไม่ได้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ก็งวดนี้ยังไงก็จะตามให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเลขจะเข้าตรงๆ แบบนี้เนาะ เพราะว่าเป็นงวดแรกนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวงวดที่ 2 เดี๋ยวแอดก็จะตามให้นะคะ ก็ให้แม่นจริงๆ นะคะ ท่านผู้ชม พระหลานก็อยู่ที่วัดป่าขยองสามัคคีธรรมนะคะ เดี๋ยวแอดจะไปร่วมทำบุญกับพระหลานพระหลวงพี่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็ไม่ค่อยถนัดนะคะ พูดนะคะ ก็วันนี้สำหรับคลิปที่แอดนำเสนอนะคะ ก็มีเข้าอยู่หลายคลิปเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ของพี่เปิ้ลบุรีรัมย์นะคะ ก็จะเข้าแต่เลขวิ่งนะคะ พี่เปิ้ลนะคะ และก็เดี๋ยวจะดูของสูตรอาจารย์กบินนะคะ อาจารย์กบินก็เข้า 73 ตรงๆ นะคะ ล่างนะคะ นี่นะคะที่แอดนำเสนอนะคะ 73 นะคะ ตรงๆ นะคะ สำหรับสูตรของอาจารย์กบินนะคะ ถ้าใครได้ซื้อนะคะ ได้ติดตามก็คงจะรู้ว่าเข้าหรือไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็งวดนี้สูตรของพี่แพรนะคะ ก็หลุดนะคะ ท่านผู้ชม พี่แพรหลุด 2 งวดติดนะคะ พี่แพรให้ 63 นะคะ เนี่ยนะคะ พี่แพรให้ 63 แต่ว่า 2 ตัวบนล่างออก 73 นะคะ ท่านผู้ชม เฉียดไปเม็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็ ของปู่ขอนแก่นนะคะ ท่านผู้ชม ของปู่ขอนแก่นก็เข้าเลขหน้า 3 ตัวนะคะ 420 นะคะ เลขหน้านะคะ เลขท้ายไม่เข้า เข้าเลขหน้านะคะ เพราะว่าปู่ให้ 2420 นะคะ เลขหน้าออก 420 นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็ถือว่าเข้านะคะ แต่เข้าไม่ได้ตังค์นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ของพี่สร้อยงวดนี้ก็หลุดนะคะ ของน้องจ๋าสระแก้วนะคะ เลขสูตรก็หลุดนะคะ แต่ว่าเลขดับเอาอยู่นะคะ น้องจ๋าให้ 70 นะคะ หลุดนะคะสำหรับเลขสูตรแต่ว่าดับนะคะ ยังเอาอยู่ทุกงวดจริง ๆนะคะ เลขดับนะคะ จะได้ประหยัดต้นทุนเนาะแม่นจริง ๆสำหรับเลขดับนะคะ แต่ว่าเลขสูตรก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ท่านผู้ชมเนาะสำหรับความฝันของแอดงวดนี้ก็ตายเรียบนะคะ ท่านผู้ชมเนาะไม่เฉียดอะไรเลยนะคะ ท่านผู้ชมไม่เข้านะคะสำหรับความฝันนะคะ แล้วก็เลขของแม่เรือล่มนะคะ ธูปเสี่ยงทายนะคะ ก็หลุดนะคะ ธูปเสี่ยงทายหลุดแต่ว่าเลขของปู่เสือนะคะ โอ้ไม่ใช่ปู่เสือเลขของปู่ฤาษีนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของปู่ฤาษีนะคะ ที่ปู่เน้นให้378นะคะ ปู่โอ้ยแมงวันเนาะปู่เน้นให้378เข้า3ตัวโต๊ดนะคะ ปู่ฤาษีนะคะ ให้แม่นจริง ๆนะคะ เข้า3งวดติดนะคะ ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เข้า3773นะคะสำหรับเลขของปู่นะคะ เดี๋ยวยังไงงวดนี้แอดก็จะตามต่อให้นะคะแอดเพราะว่าปู่ก็จะมาเอาอีกแน่ ๆนะคะ ท่านผู้ชมเนาะถ้าใครโชคดีแล้วอยากจะร่วมทำบุญกับปู่นะคะ ก็สามารถทักไลน์มาหาแอดได้นะคะ หรือว่าพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ว่าอยากจะทำบุญที่ตรงจุดไหนนะคะ ท่านผู้ชมว่าจะถูกกับสูตรใครหรือว่าเลขของปู่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะอยากจะร่วมทำบุญก็เชิญได้ไม่ว่ากันเนาะและก็เลขของปู่สวยวันหวยออกนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเลขปู่สวยวันหวยออกนะคะ ก็เลขของปู่ก็หลุดแต่ว่าเลขที่ปู่เอามาจากที่หนึ่งนะคะ ให้39กับ37นะคะแอดก็ลงให้แล้วนะคะ ก็เข้า3773นะคะสำหรับเลขปู่สวยนะคะ งวดนี้ก็เข้านะคะ เพราะว่าส่วนมากเลขของปู่สวยแอดก็นำเสนอวันหวยออกสองงวดแล้วนะคะ ก็เข้าทั้งสองงวดจริง ๆนะคะ ท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่ายังคงเดินดีนะคะ ค่ะก็สำหรับชาวบ้านขยงนะคะ ท่านผู้ชมงวดนี้นะคะ ถูกกันยกหมู่บ้านนะคะ ท่านผู้ชมเนาะถูกกันทุกคนนะคะ ก็สำหรับคนที่ได้ไปร่วมพิธีนะคะทำบุญให้เจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะ แล้วก็ปู่ฤาษีแสงธรรมนะคะ ที่ได้มาทำพิธีในวันนั้นนะคะ ท่านผู้ชมก็ถูกกันเกือบทุกคนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ได้ข่าวมาว่ามีชาวบ้านขยงเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมถูกเลขปู่ฤาษีแสงธรรมนะคะ ได้รับเต็มเต็ม180,000นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอดจะไปสัมภาษณ์ดูนะคะ ท่านผู้ชมเนาะไม่รู้ว่าแกจะให้สัมภาษณ์หรือเปล่านะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าแกก็ได้โชคกับปู่ฤาษีแสงธรรมนะคะ แกน่าจะซื้อ คูณนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ บางคนก็ถูกโต๊ดนะคะ บางคนก็ถูกตรงนะคะ แต่สำหรับตัวแอดเองก็ถูกกับพระลานตัวตรงนะคะ 873 นะคะ ตรงๆนะคะ แล้วก็เลขของปู่ฤาษีก็เข้าตัวโต๊ดนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เข้าตัวโต๊ดนะคะ เดี๋ยวยังไงงวดนี้ก็จะตามให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็แอดเชื่อว่าถ้า FC ท่านใดได้ซื้อได้ติดตามนะคะ ก็คงจะรู้ว่าของอาจารย์ไหนเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าได้ซื้อก็คงจะโชคดีรับกันเต็มๆนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะตามต่อให้คลิปหน้านะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ